บ่ฉัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC ครับตอนนี้เฮามาหอดจอดถึงแล้วครับ วันนี้เรามีงานนะครับทุกคนครับนี่ครับอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับแต่ไม่ใช่สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้ โอ้
เว้ยเว้ย
น้องเจ้า
มาเดียวติ
อื
เออโต
ม
อะไร
โอ้โหย
โอ้คือมาตะเวนเด้อคือมาแตะกอนเฮา
โอ้เขามาตัว
เอาต้องมาเบิ่งกันจังสีด้วยค่ะ
โอ้ ป้าดผู้จัดการมาเดี๋ยวมาทำอะไรอันยะ
นี่แหละค่ะนะที่เราแต่ละงานพี่น้องบ่เห็นดอกเราบ่ค่อยถ่ายคลิป
ผู้ใดป้า เอ้าเขาเจ้าเฮ็ดยาวๆออกมาสิเลยตัวนี้ไหม
แต่ใด
ที่
โอ
โอ้
้
ยแต่เบิ่งเถอะวะ
ย ไม่ฮอดดีค่ะพี่น้อง
ตายซื่อๆหั่นบ่ฮู้ฟ้าฮู้หมอกหยังนำเขาเจ้า สวัสดีทวีศักดิ์ป้าด เอ้านางเอกใหม่บ่นี่อยู่ปลายรถบ่โจนี่
ปอมแปมตัวน่ะ
มันแปมบ่ โอ้ บ่ตรงปกข้างเนาะ มันแปมก็ได้ มันบ่ตรงปกครับ
แรงแรงอีก
แรงได้อีกติ ว่าจะไปจอดใส่จอดนี่นะเนาะเออจอดนี่ละถ่ายคลิปถ่ายกือถ่ายใจก่อน เอาเด้อเอามาแล้วไปแน่นอน
ทีมงานวงหล่นนะข้างหลังเวที
ครูปัวตัวนั้นเอ้าปอแปมลงไปว่าอันไทยครูปัวเลย
โอ้เป็นดู
ไม่เงียบพอ
ปอมาให้กำลังใจนะพี่
ว่าจะไหนไม่
ไปไหน
โอ้เราไปเสมือนี่ แม่ตำกัน สาวหน่อยก็ศิลปินพูดให้ ที่เสรภูมิ แม่นกับนี่ดอก ไข่เมา แม่ <laughs> มาแตกเรื่องรถเต็มหน้ารถ โอ้ ไป ต้นมาแล้วคนเดียวต้น โอ้โธ่ เอาสิลงอยู่ <laughs> สิลงอยู่ นี่ว่ากัน เอาหมวกคืออยู่ไกลแต่เนาะ
อีเปอร์ลุกสิ
น่ากินง่ายอยู่เฮาก็ได้เนาะ โอ้เดี๋ยว เอ้โธ่
นี่แหละฝากช่องนี้เด้อ
พี่น้องเฮา
เปิดไปดูครับ
โอ้เปื้อไม่ร้อนบ่
บักหลาน้อยพลังเงียบ
อ๋อบักลาน้อยพลังเงียบ
ผู้ยักมันแหละแต่บ่ปากคือ
ปาดอีพ่อ ได้แนวกินหลายแท้วะ
คนฝึกใหม่บวชมา11 ปีเนาะ
นั่งลงก่อนนะ
ไปคนกันทราวิชัยล่ะแต่ผมอุ้ยยาสูบพ่อแม่พาญาไปอยู่เมืองเลย
เอายาสูบมีไว้สักวันท้ายคลิป
ทางแม่มันน่ะ
ก็ได้
เออมันก็บ่อยู่อายมึง
คือได้กระเป๋าใหญ่แต่ละเดียว
มันอยากฟังผมมัน
เอ้ารถคันนี้ไหม
ยัดบ่ได้ลูก
แต่เฮ็ดรถนอนดีแท้
เออได้กี่เห็นนี่หลานอนอยู่เด้อ เออนายเนี่ยเลยสวัสดีครับ คุณบอกอายเลยละ เอา กูหอดเสียก็ไม่รอ
คืนนี้ขึ้นลำมาเนี่ย
เอาเหนียวปะ
ผมไม่ได้ขึ้นครับผม
กูจะเล่นดิ
มาถ่ายคอนเทนต์เฉยๆครับ
เห็นไหม
วันนั้นก็ไปยุโศกทอง
มันไล่ไปละอะไร
โอ้ครับ
นั่นล่ะเนี่ยมักว่าสิเฮ็ดอยู่เมียบ่ให้เฮ็ด
ไปดูโศกทอง
เน้นบอก
ขุดลัง
ว่าสิเฮ็ดอยู่เมียบ่ให้เฮ็ด
มือแรกมึงกูเดียว
วันนี้อากาศ
กูยันอีก
พี่น้องครับ
เดี๋ยวไปตลาดอยู่
เบิ่งทีละ
เดี๋ยวเหนือมามือแรง
ฮ้อนเบือด
เฮ็ดพอเย็บปอกนี่เด้อ
มันต้องห่วงกูเลย
เขียงเนี่ยพอเย็บปอกกันยืนรถ
ๆร้อนมากๆอยู่ขั้วเฮา
ว่าได้กินของเรา
สวัสดีครับผม
ไปชอบโทรศัพท์โรบินสันโทรศัพท์ถึงว่าเครื่องละ7-8เมื่อต้องไปซ่อมบอก ฝากบอกเลยนะ โทรศัพท์ซื้อมาเครื่องละ7-8หมื่นต้องไปซ่อมโรบินสัน
ไปเลย ผู้ใดดูนี่
บรรยากาศ
ปะเถอะเฮ้ยมันปียางเลาะตัวนั้น
มันบอกเขามาไปซ่อมโทรศัพท์ประสัน
อันอาหารของเราวันนี้เมนูวันนี้ของเรานะครับผม น้ำลายแตกตามเคยนะครับ
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหน่อไม้
วันนี้ คนดังหลังครัวเราวันนี้นะครับผม พี่ปอ
คิดฮอดแล้ว
กินหอดก่อยว่าพี่ปอ
คิดถึงนะฮ๊อดดี้แวะมาส่งน้องๆเฉยๆน้องๆอยู่ทางผ่าน
วันนี้อยู่ที่ไหนกันครับวันนี้
เสลภูมิบ่ไกลดอก20กว่าโลนี่
เสร็จแล้ว งานฟรีหรือเก็บบัตรครับผม
งั้นมีคือกันค่ะ
อันเก่าเรื่องใหม่นี่
อ๋อครับผมมันๆครับผม
ไม่
เอาเฮงๆปังๆเดินทาง
สู่เด้อแม่เด้อ
กินฮอดกิน
ตลอดไป
กำลังใจแม่ด้วยนะคะ
ฮอดเด้อ เออ
เป็นสาวก่อน
หัก
ครู
จ้ะ
คือเก่า
ปอกลับมาแล้ว แม่สวัสดีครับ คุณพ่อไปไหน
พ่อยังไม่มาเด็ก
เอ้า
เมื่อคืนพ่อไปรับเซิง
ฮะรับยังกว่า
ไปรับเซิง
โอ้รับเสื่อง โอ้ เมื่อคืนไป
รับเสื้อแล้วมันรับเสื้อนี่
พ่อแหลมไปรับเสื้อเอ้า บ้านไอ้ต้นครับแม่เนาะ ฮะ ถอยอีกจักหน่อยกิน เหยียบสายไฟ ฟ้าไอ้ต้นนอนพะนะ บรรยากาศตอนนี้เฮาอยู่ที่ครัวนะครับ ครัว วันนี้คนดังหลังครัวเรานะครับพาคุณผู้ชมมาชม
เกี่ยวว่าเราบอก
สุดยอดครับหลังเวทีสาวน้อยเพชรแพงมือนี้พอกันอยู่ในอำเภอเมืองเลยแต่ว่าได้นะครับผม มองเก้ามองเดิมครับนี่ศูนย์ค้าส่ง101นี่ครับ ตรงนี้เลยพี่น้องนี่ครับผู้ใดมาบ่ถือนี่ อยู่ในคลิปมีนะครับผมดูให้จบนะครับ พอกันมือแรงวันซืนโฮเซลกันแตกตึมๆผู้ใดอยากกินตำหุ่งกลับไปซื้อกินข้างนอกนะครับเด้อเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นให้ตำ คุณนะไปพี่น้องคลิปพอเด้คลิปคนดังหลังครัวฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์สมัยตะกอน แต่ว่าเราต้องมี โกโก้แล้วล่ะเฮาโกโก้เราต้องเข้าแล้วเรื่อยๆไป
เกี่ยวไปสื่อเด็ด
แม่นเราต้องไปแล้วล่ะซั่นเราบ่รอดแท้มื้อนี้ น้องนำโชคแคมเปอร์ไอ้ต้นมาฮอดจอดถึงแล้ว นี่นะสิไปติดบันไดคือเรานี่นะมันยังขึ้นง่ายนี่ นี่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอ่านว่าในใส่ติ
บ่
เอาไปใส่เด้อ
มันยังขึ้นง่ายไหม นี่ไหม พอดีที่พี่ศักดิ์ปีนขึ้นมาสั่นรถง้อย
อันคือจังมันปวดหัวเข่านี่แหละค่ะก็เลยใส่
นั่นแหละ
เฮาอ่อนเฮ็ดอยู่ซุมื้อแหมเฮาก้าวขึ้นก้าวลงก้าวขึ้นก้าวลงก็เลยให้ไอ้ต้นเราใส่
ได้การเล่นแล้ว
จ้าใครแน่ก็เก่า
โอ้ คุณพี่น้องเฮา
มากขึ้นนั่งบ่มื้อเนี่ย
ฮะ
มากขึ้น
บ่บ่ได้มาขึ้นมาเล่นซื่อ
ทางนี้บ่ได้นอนอยู่
เอาไปเฮ็ดหยัง
หัวก็เลิกซ้อมมัน7 โมงนี่ค่ะ กิน
โอ้ ซ้อมอยู่นี่บ่
จ้า
สร้างมาเถอะ ปาดโอ้ยซ่อนไปใส่นอกกลางเต้นให้ไปหน่อยซ่อนไหม
เขานอนอยู่
มานอนเบิดตัวปาดพระเอกไหม
เจ้าสมสดแจง
พระเอกแม่นเขาเจ้าซ้อมสดอย่างเลยครับเมื่อคืนนี้ เพิ่งสิได้พักผ่อน ปาดพ่อโจไหมเบิ่งพ่อโจ ข้างหลังนี้ เพิ่งสิเห็น ว่าฉากเพิ่นแบบ ใส่เป็นจอเบิดเลย
100%
จอแบบ 100%เลย พี่น้องครับ เต้นหลายแฮงแต่ว่าเต้นเฮาอยู่ไสบ่แป
โอ้แม่ตัวมันอยู่
เออเนี่ยมันเย็นน่ะ
นี่แหล้วหม้องมันเย็นมันสิตะเวนตกทางพุ้นนี่
เป็นต้นหนารถพุ่นเนาะ
แม่น ในการเลยล่ะ เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวดีที่ศักดิ์ศรีมาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่นะครับตอนนี้เขาเจ้าพักผ่อนอยู่เดี๋ยวกาว่าแลงๆอีกแลงๆเนาะ เขาจะค่อยแบบว่าอันนี้ผู้จัดการ
7 โมงเช้าครับ
ผู้จัดการใหม่เพิ่น จัก ไปทางใดว่าเขาโรบินสันเพิ่นน่ะว่าเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตเพื่อเอาไปเฮ็ดอิหยังบุ ไปถามแม่ครัวเบิ่งแล้วว่าหั่น เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม